สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับก่อนอื่นผมต้องขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับสำหรับบางคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับผมชื่ออดิศักดิ์บรรพตนะครับปัจจุบันประกอบอาชีพเป็นวิศวกรครับดำรงตำแหน่งเป็นผู้จัดการอาวุโสหรือ Senior Die Casting Manager นะครับอยู่ในโรงงานประกอบชิ้นส่วนรถยนต์พลังงานไฟฟ้าแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครนะครับ และนอกจากนี้ผมยังเป็น Aluminum Die Casting Specialist นะครับเป็นวิทยากรนะครับเป็นที่ปรึกษาตามองค์กรทั่วๆไปอีกด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับสำหรับคำว่าวิศวกรนะครับก็มีหลากหลายสาขาวิชานะครับมีหลากหลาย สาขานะครับ ซึ่งแตกต่างกันนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับว่าแต่ละสาขาเรียนเกี่ยวกับอะไรนะครับจบมาแล้วได้ทำงานหรือเปล่าได้ทำงานเกี่ยวกับอะไรมีรายได้อย่างไรบ้างนะครับแล้วก็จะสามารถนำไปต่อยอดอย่างไรได้บ้างนะครับ ประสบการณ์ส่วนตัวของผมเองนะครับก็อยู่ในองค์กรนะครับมากมายหลากหลายองค์กรเช่นเดียวกันนะครับทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับผมก็จะเอาข้อมูลเหล่านี้นะครับมาแชร์ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับได้รับชมรับฟังกันนะครับเพื่อเป็นแนวทางครับในการตัดสินใจเลือกเรียนต่อหรือเลือกอาชีพของตัวเองในอนาคตนะครับ ซึ่ง ความรู้บางอย่างนะครับมันไม่ได้มีในตำราเรียนในมหาวิทยาลัยอย่างเดียวนะครับ เราต้องทำการศึกษาเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนที่ทำงานมาก่อนนะครับรุ่นพี่หรือว่าในที่ทำงานจริงนะครับถึงจะได้ความรู้พวกนี้ มาเพื่อประกอบในการทำงานในแต่ละวันนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับผมจะเอาข้อมูลเหล่านี้ครับมาแชร์ลงในช่อง YouTube Die Casting and Engineering Knowledge Sharing นะครับเพื่อให้เป็นประโยชน์สำหรับน้องๆเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนนะครับที่อยู่ในวงการเดียวกันนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับ